สวัสดีค่ะ ทางเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้ว เจ้ลำไยก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องมาตลอดเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไว้ล่ะค่ะ แชร์บอกกันไป กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางคลิปต่อไปล่ะค่ะ เบิ่งแล้ว เห็นแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้ล่ะค่ะ เพื่อคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งใดเฮาก็สิได้เบิ่งตัวเลขแนวทางของหลานสาวล่ะค่ะ คลิปนี้จะเป็นตัวเลขแนวทางเลขเทวดาเด้อค่ะเด้อ เลขเทวดาของพ่อแขกล่ะค่ะ เรามีแนวทางตัวเลขมาให้ ส่งตัวเลขมาให้เรียบร้อยล่ะค่ะ เจ้ลำไยก็เลยว่าจะลงตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ จั่งใดเฮาก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะ ค่ะ ชุดนี้จะเป็นตัวเลขเทวดาค่ะ เลขแนวทางพ่อแขกเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นเลขจากเจ้าที่ ภูมิเจ้าที่เพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยเน้นไปว่าเป็นเลขเทวดาให้มา พ่อแขกเล่าว่าแนวทางมาจากเทวดาเด้อ ให้โชคให้หมานมาหลายงวดแล้วที่ปล่อยไปน่ะ บางท่านบางคนอาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปเนาะค่ะเนาะ อาจจะเลือกเบิ่งคลิปเป็นบางคลิป เจ้ลำไยก็ได้ปล่อยแนวทางของพ่อแขกลงไปหลายชุดอยู่ค่ะ ชุดตัวเลขแนวทางเลขเทวดา ที่เล่าให้มา ก่อนหน้านี้ปล่อยมาก็เข้ามาหลายรอบอยู่ค่ะ ที่เข้าติดๆ กันมานะ ห้าหกงวด เจ็ดงวด งวดที่แปดพลาดค่ะ งวดนี้จะเป็นงวดที่เก้า พ่อแขกว่าแนวทางเลขเทวดา อันนี้จะเป็นชุดแรกก่อนค่ะ ในชุดแรกที่ปล่อยไปแล้ว ก็เป็นงวดประจำวันที่ 17 ล่ะค่ะ ชุดแรก พ่อแขกเลขเทวดาให้มาสามตัว 863 จับคู่ออกมาให้ก็จะเป็น 86 83 63 เนาะค่ะเนาะ 63 ตัวรอง อันนี้จะเป็นแนวทางเลขเทวดา มื้อนี้เราส่งตัวเลขมาให้เน้นย้ำ สองตัวเด่น สามตัวเด่น แนวทางที่เป็นจั่งใดกะเข้ามารับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจ้ลำไยจะเขียนตัวเลขชุดเน้นโค้งสุดท้ายพ่อแขกให้เบิ่งค่ะ เราส่งตัวเลขมาให้แล้วอยู่ในหน้าจอค่ะ เขียนใส่กระดาษส่งตัวเลขมาให้ สิได้เขียนใส่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งล่ะค่ะ ชุดสามตัว ขอยับเบิ่งตัวเลขใกล้ๆ ก่อน ตัวเลขที่เขียนส่งมาให้กันนั้นมีตัวใดแน่ เลขสามตัว ให้เป็นสามตัวมา ชุดแรกกะ ถือว่าตัดออกไปละค่ะ ชุดแรกให้เบิ่งไปแล้ว ปากกา อันนี้จะเป็นเลขค่ะ เลขชุดสองก็ว่าได้ ชุดโค้งสุดท้ายพ่อแขกละ 281 อันนี้คือเน้นมาแล้วโค้งสุดท้าย 281 781 เลขสามตัว 781 089 089 28 289 เลขสามตัว 670 670 ค่ะ แนวทางตัวเลขก็จะให้มาเป็นแนวทางสามตัวเนาะค่ะเนาะ สามตัว จับเด่นเด่นมาให้ ตัวเด่นตัวเน้นสามตัวมาให้ 781 089 ตัวเด่นค่ะ เราเขียนมาหลายก็จะลงไปหลายหางละค่ะ เลขสามตัวมีอยู่สี่ห้าหางเนาะค่ะเนาะ สี่ห้าหาง จับสองตัวออกมาให้ แล้วจับออกมาจะเป็น 06 ค่ะ 06 30 36 เลขสามตัว สองตัว ก็จะมี 37 35 89 81 89 81 89 81 เลขสองตัว เลขสองตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่ค่ะ ตัวเน้น ตัวเน้นสองตัว ไปได้ทั้งบนล่างเนาะค่ะเนาะ เลขสองตัว สองตัวไปได้ทั้งบนทั้งล่าง เน้นมาให้ 06 ค่ะ 06 89 81 89 81 สามตัว สามคู่ โค้งสุดท้าย เทวดา ค่ะ เฮาก็เข้ามาเบิ่งตัวเลขชุดโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ เลขเทวดา เลขเทวดาของพ่อแขกล่ะค่ะ พ่อแขก เลขเทวดาเนี่ยก็จากภูมิเจ้าที่ลาวล่ะค่ะ จากภูมิเจ้าที่อยู่ในป่าในสวนของพ่อแขกเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขก็เคยให้พี่น้อง หรือว่าคนรู้จักล่ะค่ะ ทางโรงงาน โรงงานในเมือง ลาวบอกไปก็ถูกกันมาหลายงวดอยู่ค่ะ แต่แนวทางบางครั้งก็จะมีหลายตัว บางครั้งก็จะน้อยตัวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตัวเลขพ่อแขกส่งมาให้ทางโทรศัพท์ค่ะ ลาวเขียนมาตัวใดก็จะเอาตัวนั้นล่ะค่ะ ลงมาแนวทาง ชุดสามตัวให้มา 281 781 089 289 670 ค่ะ ห้าหางค่ะ สามตัวห้าหาง เน้นไปที่สองหาง 781 089 ค่ะ แต่บางเทื่อมันก็สิบ่ได้อยู่ในตัวเน้นตัววงเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วมองชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ แนวทางตัวเลข ชุดสองตัว ไปได้ทั้งบนล่าง 06 30 36 37 35 89 81 ค่ะ 81 อันนี้จะเป็นชุดเลขเทวดาเน้นมาแล้วสามคู่ สามคู่สองตัวบนล่าง 06 ค่ะ ตัวเน้น 06 89 81 ตัวเน้นเนาะ อันนี้จะเป็นชุดแรกที่ลาวให้มา ชุดแรกสามตัวเจาะออกมาให้ แต่ก็บ่ได้เน้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นชุดแรก 863 863 ก็เลยจับซอยออกมาเป็นคู่ให้ ก็บ่ได้เน้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแรกของเลขเทวดา มันจะเข้าชุดแรกหรือชุดสองกะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขหลายหม่องหลายสำนัก เจ๊ลำไยก็เอามานำเสนอ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากทุกท่านทุกคนพิจารณาเอาล่ะค่ะ เจ๊ลำไยก็มานำมาเสนอเป็นเพียงแนวทาง ได้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ